สวัสดีค่ะวันนี้เราจะ
เด็กจิ๋ว ทำอะไรคะ
มาสอนแนะนำปั้นซูชิ
ซูชิเหรอคะ
ค่ะ
ซูชิเอาอะไรคะทำยังไงคะลูก อันนี้ต้องเป็นสาหร่ายแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำเป็นแบนใหญ่ๆกว่านี้ได้ไหม
เราก็จะมาทำข้าวเป็นวงกลมแบบนี้4 อันเล็กๆ
สี่อันเลยเหรอคะอ๋อ โอ้เมื่อกี้ป้ามาถ่ายหนูไม่ทานทำไปแล้วอ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำต่อ
น้องพีเพิ่งทำตะกี้แต่เราทำเสร็จหน้าไข่กุ้งไปแล้ว
ไหนเจโร หน้าไข่กุ้งไหน
บี้ไปแล้ว
อ๋อ
พอแบบนี้
นี่ใหญ่ไป
ตัดหน่อยไหมคะมันยาวเกิน
เราก็จะมีเครื่องมือที่จะตัดเราใช้มีดนำมาตัด
เอา ใช้มือดึงไม่ง่ายกว่าละ
ให้มัน
ใช้มือดึงไม่ง่ายกว่านะพี่
พอดี
ตัดมาพอดีใช้กรรไกรไหมคะเอามา
ใช้มือดึงง่ายกว่านะ มันก็โอเคเหมือนกัน
นี้ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ แล้วไงต่อคะ
แล้วก็จะมาทำไข่กุ้งสีส้ม
ไข่กุ้งมันก็เป็นเม็ดเล็กๆๆๆก็ทำยากสิลูก ฮะ อุ้ย ไข่กุ้งเม็ดใหญ่เหรอ โอเคนี่เจโร
เฮ โรไม่ปั้นซูชิและเฮโรปั้นปลาเป็ดแล้วก็
มีไข่กุ้งสามขนาดเห็นไหม
สุดยอดเจ๋ง
นี่ไข่กุ้งมังกร
โอ้โห
เม็ดใหญ่ไข่กุ้งมังกร
ไข่กุ้งมังกร
มีเม็ดจิ๋วเลย
เม็ดจิ๋วแกะเลยค่ะ
ทำเป็นให้มันเสีย
โอ้งั้นทำซูชิอันอื่นต่อดีไหมคะ
เราจะมาทำหน้า
ปูอัด
แซลมอน
แซลมอนเป็นสีส้มๆเนี่ยเหรอคะ
แซลมอนสีส้มไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อนี่ซูชิแซลมอนดิบไง
ก็แซลมอนสีส้ม
แซลมอนดิบอ่ะ
ไหนคะไม่ปลามันเหมือนงูเลยคะ ฮะไม่ปลาเป็นเส้นอย่างเงี้ยคะ
นี่เหรอปลา
ไม่ของหนูอะค่ะไม่ปลาเป็นเส้นอย่างเงี้ยคะ ฮะฮะ
นี่ป่าหรือสาหร่าย หรือดูของเฮโร่แล้วงง
อืมได้แบบเฮโร่เหรอ
ดูของเฮโร่แล้วเมาหรือเปล่า
เปล่า
อ๋อนี่เหมือนปลาแล้วเหมือนปลาดิบแล้ว
เฮโร่ว่าเหมือนปลาสุกมากกว่า เหมือนเนื้อดิบเลย น้ำมือใช้นี่จะดีกว่านะ
นี่คือทำอะไรคะ
ทำลายมัน
โอ้โหละเอียดมากเฮโร่ดูดิ
ที่ทำลายแบบไหนทำลายให้มันสวยๆหรือว่าทำลายให้มันไม่มี ทำลายไหน
ร้ายมันสวยๆสิ
โอเค
หั่นให้มันเล็กๆ
อืม
หั่นให้มันเละเละ
เล็กๆ
เยะเยะให้มันเยอะๆ
นี่เฮโร่ดูข้าวคำนิดเดียวปลาชิ้นเบ้อเร่อเลยเห็นไหม
โอ้โห
แกะข้าวเลยลูก โอ้
นี่
น่ากินมาก
รู้แล้ว นี่คือข้าวห่อปลาดิบใช่ไหมข้าวห่อปลาดิบ
น่ากินมากลูกแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ
ข้าวห่อปลาดิบ
มีอะไรอีกไหมคะ
ยอด
คิดก่อนนะ ยากนิดนึง
นี่ยังไม่รู้เลยใช่ไหมจะทำอะไรบ้าง
น้ำสีเหลือง สีเหลืองอยู่ไหนเนี่ย
ขอตัวเธอหน่อยเอามาย่างกิน
เฮโรอย่าเกรียนครับ
ไม่ได้เกียน
เด็กจิ๋วบอกเฮโรอย่าเกรียนด้วย
อยากกินนะเฮโล
อยากกินอยากกินอยากกิน อยากกินอะไรก่อน
อยากกินแซลมอนโอ้ย
โอ้ย
อยากกินแซลมอนโอ้ย แซลโอ้ย
สีเหลืองเอามาทำอะไรคะ หืม
เอามาทำปลาแซลโอ้ย
เดี๋ยวลองดูสิแล้วจะรู้
โฆษณาใหม่โฆษณาขนมปลาแซลโอ้ย
นี่ ค่ะ มิลีเล็กมี
Delicious
ทำหน้าบุอัด
โอ้โห
ปูอ่านมีสีเหลืองอ่ะ
ไม่ใช่
เอาแล้ว
เดี๋ยวจะทำหน้าบัวเดี๋ยว
ปูอัดจุ่มปูอัดจุ่มฉี่
อ๋อ
นี่มีสีเหลือง สีเหลือง
กิน
เฮโรอย่าเกรียนครับเฮโร
เราไม่ได้เกียน
มันก็จะมีลายแบบ
อ๋อ เหมือนเลยไข่หวานใช่ไหม
ใช่
เอ
ไข่อ้วน
อ เฮโรนี่ไข่หวานดูซะ
จริงเหรอ
อืม
จริงอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมอ่ะมา
เสกไฟใส่
ไม่
อ่ะถามต่อ
เสกหลุมดำใส่
เด็กจิ๋วอย่าสนใจเฮโรลูกเฮโรมาเกรียนเฉยๆ
โอเค
เฮโรมา
เฮโลมันตั้งใจเกียนไม่ใช่มันตั้งใจ
เฮโรไม่ได้มาเกียนเฮโรมาป่วน
ก็เกรียนไง
เกียนกับป่วนไม่เหมือนกัน เกียนอาจจะเกียนอยู่คนเดียวก็ได้ โอเค
โอ้ยนี่ ไข่หวานสวยงามมากค่ะ
สีขาว
ทำอะไรคะ
สีขาว
สีขาวต้องมาทำเป็น
แล้วนำสีแดงมาเป็นเส้นๆมาทับสีขาว
ปูอัด เออทำเลยค่ะ
ค่ะ ตอนแรกแล้วก็จะนำสี ขาวอีกอันทำมาเป็นทรงกระบอก
นี่หนูคิดเองเลยใช่ไหมคะ
เขียนเอง
เฮ้ยเก่งอ่ะ หืมปูอัดไม่แบนเหรอ ใช่เหรอ
วัน
อ๋อ
นะ
อ่าลองดูลองดู
แม่ไม่ชอบหนอนหรือแม่ไม่อยากให้เลี้ยงจริงๆ
เลี้ยงได้ แม่เขาไม่อยากให้หนูกักขังสัตว์ไงลูกแต่ว่าเราเลี้ยงหนอนพอมันโตเป็นผีเสื้อเราก็ปล่อยไงนะ ไม่ใช่กักขังนะเรามาช่วยเลี้ยง ที่หนูไปหั่นไม่มาแปล เออมันได้เหมือนปูอัดเออนั่นแหละกลิ้งกลิ้งอีกกลิ้งอีก นี่มันปนเป็นเนื้อเดียวกันเลย เออนั่นแหละเหมือนเลยจริงๆคราวเนี้ย เหมือนไหมปูอัด
จริงเหรอจริงเหรอ จริงเหรอ
ดีจริง
ทำสาหร่าย <laughs> เราจะเลี้ยงหนอนได้หมด เราเป็นเลี้ยงหนอนได้ไหม ขาด ดีแหละ
พอดีพอดี ยืดยืดนิดนึง โอ้โหเป็นข้าวปั้น หน้าปูอัด ข้าวผัดสาหร่าย เหมือนมากอะจิ๋ว
กิ้ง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 
นี่เสร็จแล้วเจโรดูสิน่ากินไหม
น่ากินแต่ว่าดูเหมือนมันจะอัดในจานเดียวนะ